นะคะ วันนี้เราก็จะมีนะคะฉลองเล็กๆ2คนนะคะที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีวิตในนอร์เวย์ชีวิตในนอร์เวย์ในวันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับความสดใสนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ วันนี้เป็นวันพิเศษอะไรยังไง ต้องดูให้จบนะคะ วันที่ 3 สิงหาคมนะคะ เป็นวันพิเศษนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเราค่ะ ครบรอบ 3 ปีนะคะ แล้วก็ที่เราถือว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน เพราะว่า เราได้ย้ายมาที่ประเทศนอร์เวย์ใช่ไหมคะ แล้วก็จดทะเบียนที่นี่ค่ะ ส่วนที่ประเทศไทยนะคะ เราแค่จัด งานแต่งงานนะคะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะคะ เพราะว่า ตอนที่แฟนคนนอร์ทนะคะ ขอแต่งงานนะคะ เมื่อเดือนตุลาคมนะคะ ปี 2017 นะคะ ก็ หลังจากนั้นนะคะ เดือนพฤศจิกนะคะ ประมาณวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ ก็มีการนะคะจัดพิธีแต่งงานนะคะ เล็กๆนะคะ ที่บ้านนะคะ ที่ต่างจังหวัดนะคะ เราไม่ได้จัด ที่โรงแรมหรือว่าจัดงานใหญ่โตอะไรนะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ หลังจากที่ รู้เรื่องนะคะ ว่าแฟนขอแต่งงานก็คือพ่อกับแม่บอกว่าก่อนที่จะ ทำเรื่องย้ายมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็ ให้จัดงานให้ถูกต้องนะคะ เพื่อให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้นะคะ เพราะว่าคนต่างจังหวัดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือขอแค่ให้มีพิธีการให้ถูกต้องนะคะ ตามประเพณีไทยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ งานแต่งงานของเราที่ ต่างจังหวัดนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ ก็ เป็นพิธีเล็กๆนะคะ ไม่มีการ์ดเชิญ ไม่มีโต๊ะจีน หรือไม่มีฉลองหลังจากจัดพิธีช่วงเช้านะคะ ก็ พ่อกับแม่นะคะ ก็จะเชิญแค่ญาติๆนะคะ ญาติผู้ใหญ่นะคะ ในหมู่บ้านนะคะ บอกปากเปล่านะคะ ให้มาร่วมยินดีกับเราค่ะ ซึ่งช่วงเช้าก็จัดพิธีนะคะ ตามเขาเรียกอะไรคะ ตาม ประเพณีไทยนะคะ หลังจากเสร็จพิธีช่วงเช้านะคะ ประมาณ 9 โมงนะคะ ก็ทุกคนในครอบครัวและก็ญาติผู้ใหญ่ก็ทานอาหารร่วมกันค่ะ วันครบรอบแต่งงานสำหรับเรานะคะ ก็คือทุกๆวันก็เป็นวันพิเศษทุกๆวันเราก็รักกันใช่ไหมคะ แต่ว่า อย่างน้อยเราก็อยากให้ทั้งสองคนนะคะ ได้เห็นความสำคัญได้นึกถึงว่าวันเนี้ยวันที่เราแต่งงานกันนะคะ <laughs> เป็นวันแรกนี่ค่ะที่เราตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ซึ่ง การที่เรา มีวันครบรอบแต่งงานนะคะ คือของขวัญอะไรไม่ได้สำคัญ แค่ให้มี เป็นวันของเรานะคะ ก็คือทุกๆคนเนาะก็มีวันเกิดเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ วันเกิดของแต่ละคนเนาะ แต่ชีวิตคู่การที่เรามาอยู่ด้วยกันอย่างน้อยโอเค เราก็มีวันครบรอบแต่งงาน ซึ่งเป็นวันของเราทั้งคู่ค่ะ แน่นอนนะคะ ทุกๆคู่นะคะที่อยู่ด้วยกันมาใช่ไหมคะ ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ก็อาจจะแบบ มีอะไรที่ ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ถูกใจกันบ้าง หรือว่าอยู่ด้วยกันนานๆ ก็จะเกิดความอาจจะมีความเบื่อหน่าย เกิดความ จำเจซ้ำซากทุกๆวันใช่ไหมคะ แต่อย่างน้อยถ้าเรามีวันนี้นะคะทำวันนี้วันครบรอบแต่งงานนะคะ วันอื่นๆก็คืออาจจะ ทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง แต่อย่างน้อยก็มีวันนี้ให้แบบว่าเธอวันนี้เป็นวันที่เราแบบ ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะ เรามาทำอะไร ดีๆ เรามาฉลองกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกๆวันนะคะอาจจะเป็นวันพิเศษรักกันทุกวัน แต่วันนี้พิเศษกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นวันครบรอบแต่งงานนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกนะคะ คือ คนเราอ่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ การที่ คุณอาจจะบอกรัก ทุกวันบอกรักบ่อยๆใช่ไหมคะ มันก็สำคัญ แต่ว่าการกระทำก็สำคัญนะคะ การที่จะบอกรักว่าฉันรักเธอ อย่างโน้นอย่างนี้ แต่ว่าเราคิดว่านะคะสำหรับเราอ่ะ การกระทำก็สำคัญนะคะ การที่เราบอกรักเขา เราต้องแสดงว่าเรารักเขายังไงนะคะ อย่างน้อยก็มี วันดีๆ วันพิเศษแบบนี้นะคะ การที่เรานะคะ มี วันครบรอบแต่งงานนะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะได้ของขวัญหรืออะไรนะคะ แต่ว่าสำหรับเราแล้วก็คือเหมือนช่วยดึงนะคะ ดึงสตินะคะ ของคนทั้งคู่ที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันให้แบบว่าถึงเราจะใช้ชีวิตด้วยกันแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าจะละเลย หรือจะไม่ทำอะไรที่พิเศษเลยนะคะ ก็ นี่แหละค่ะสำหรับเรานะคะ วันครบรอบแต่งงานก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเหมือนกับวันเกิดนะคะ ของเราทั้งคู่เลยค่ะ ก็วันนี้วันที่3สิงหาคมนะคะปี 2021 นะคะวันนี้เราก็จะมีนะคะฉลองเล็กๆ2คนนะคะที่บ้านนะคะ ก็เมื่อวานนะคะคุณสามีก็ บอกว่าจะไปหาดูของขวัญให้นะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าของขวัญนั้นคืออะไรและก็ คุณสามีนะคะก็ไปสั่งเค้กนะคะเราก็ไม่รู้อีกว่าหน้าตาเค้กจะเป็นยังไงนะคะก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆก็คือของขวัญน่ะเราเตรียมให้คุณสามีน่ะคุณสามีเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไรคือเราก็จัดให้นะคะจัดให้ไปแล้วนะคะแต่ของขวัญของเราอ่ะเขาไม่ได้บอกนะคะว่าเขาจะ ให้อะไรนะคะเมื่อวานเขาก็บอกแค่ว่าเขาจะไปหาดูของขวัญมาให้นะคะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ติดตามคลิปนี้ให้จบงานฉลองครบรอบแต่งงานของเราก็มาติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูให้จบนะคะ วิดีโอ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดของขวัญกันนะทุกคนก็ของขวัญอันนี้นะคะคุณสามีให้ นี่นะคะ <laughs> electric นะคะ electric kick bike นะคะรถจักรยานไฟฟ้านะคะ Tusen takk
Vær så god.
เดี๋ยวเรามาเปิดของขวัญนะคะทุกคนเดี๋ยว แล้วก็มีการ์ดด้วยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเปิดเลย อุ้ย Til min kone takk for tre fine år og vi feirer det i dag så godt vi kan. Nå fortsetter vi i 30 år til. โอ้อยู่ด้วยกันซะ ไป30 ปีนะคะ Tusen takk นะคะทุกคนเย้เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะคะทุกคน โอเคอู้
Ok.
โอ้ยเดี๋ยว
Og denne.
แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยแกะนะคะอันนี้ของขวัญคุณสามีให้ส่วน
Og denne.
ส่วนอันนี้นะคะ
Til meg.
มีการ์ดนะคะให้คุณสามีโอเคแล้วก็โอเค to open
Det er blåbærtre. Gratulerer.
Yeah.
Å, det er penger òg.
<laughs>
Dollar, dollar, norsk dollar.
Yeah. Visa, visa, yeah, visa.
Dollar.
<laughs> โอเค Lesa.
Til kjekk min mann. Happy år.
Nei, 3 AD
Ja.
3.
<laughs> 3 9 3 9 8 5 18 til 3 8 21. Takk for at de
ดู
elsker meg. Glad i deg. For Sofia.
โคนาดี
Kona di og
Love love yeah.
love, love. Åh. Takk, takk.
นี่นอกจากมีการ์ดแล้วค่ะก็ซื้อนะคะซื้อต้นบลูเบอร์รี่ให้สามีนะคะเพราะว่าคือ
Blåbær.
เราตั้งใจที่แบบจะซื้ออยู่แล้วไงแล้วคุณสามีเขาก็ <laughs> อยากได้นะก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือ
Å, mange blåbær.
ซูลแบร์นะคะนี่แล้วก็มีประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์
Stor.
นะคะแล้วเก็บกินได้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> คือซื้อได้แล้วก็นี่มันสุกพอดีนะคะจากร้านนะคะ <laughs> สุกพอดีนะคุ้มมากๆซื้อมาแล้วก็สุกเลยนะคะโอเค
Den er også blir stor.
อันนี้นะคะคือต้นบลูเบอร์รี่นะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ Solbær.
Solbær.
Yeah. Can du lukta den? Nej, bara den. Se, ta det.
Å!
Oh!
Å! <laughs> Å, Sofie. Du blir broken. Mer, mer dollar.
<laughs> นะคะก็เป็น
Er det dollar her òg?
นะ
Ikke
<laughs> ใหญ่ <laughs> They are knock, they are knock. ก็นี่นะคะก็เป็น เล็กๆน้อยๆนะคะเราจัดนะคะเล็กน้อยๆนะคะมีของขวัญให้กันเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้ก็ชอบนะคะแต่ก็คือไม่คิดว่าคุณสามีจะซื้อให้นะคะแล้วก็อันนี้ก็มีประโยชน์นี่ทัก
Takk, takk.
ค่ะก็เดี๋ยว ก็เราก็จะไป กินข้าวที่ร้านอาหารนะคะฉลองแล้วก็หลังจากนั้นค่อยมากลับมากินเค้กนะคะเค้ก ครบรอบวันแต่งงานเราสั่งไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวกลับมากินเค้กที่นี่โอเค så
Ok.
glad i dag.
Ja, glad i deg òg.
Gratulerer
<laughs> Gratulerer med dagen.
med dagen, yeah, 3 år, yeah, โอเค
Yeah.
ja.
Ok, vi må sette det på reloading.
Ja, โอเค เดี๋ยวเราก็จะเปิดของขวัญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ
Sånn at vi kan kjøre og spise middag. Når du kjører.
เดี๋ยวเรามาเปิดนะคะของขวัญเนาะ พร้อมกันนะคะ เต้เต้โอ้ โอ้ โอ้ เย่ โอ้ 10 กิโล โอ้ 12 kilo
Her er håndtaket vi må sette på.
Ja.
Den må vi klippe.
Sigbjørn, snu, du må jeg tar video, du må ja, der, der. Ja.
Sånn. Bare kutte den.
ทุกคน คือแบบไม่รู้จะขับไปไหน
Og når vi ser, her er sånn lås.
โอ้ย
Vi setter opp veldig enkelt sånn. Klikk. Men jeg må se batteri. Om batteri er her. Sånn, og så.
โอ้ยโอ้ย คลิกโอ้ย โอ้
Der, se, og så trykke inn den når du skal ta ut.
ja Ja 12 kilo อันนี้หนัก12
Se.
12 kilo
Må vi sette på rattet.
โอ้ย ก็
Her er lader. Reload.
ไปเก็บเห็ดนะคะทุกคน
Ja, det er lys når du kjører. Her ser du, vi gir gass.
อือฮึ
Sånn.
Ja.
Vi har ikke koblet inn. Så her er
อือฮึ
ringen hvis noen er i veien. Men den skal være mer fast, for du skal
Jo, det var det var det.
bremse sånn. Det er sikkert for å sette lys, ekstra lys på. Eller
Det har ikke
kan ikke regulere opp og ned.
for hanger for chopper hvis jeg chopper noe ikke.
Jo, jeg tror det er det. Jeg skal se. Skal se.
Hallo, dette er min gave.
Fra bryllup.
Elsparksykel, yeah. ค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวมากินเค้กนะคะ ครบรอบวันแต่งงานนะคะ ช็อกโกแลตเค้กนะคะ คุณสามีสั่งมา เดี๋ยวเรามากินเค้กพร้อมกันนะคะ นี่นี่
Så skal jeg tenne. Sit down, sit down. Happy birthday to you.
Nine. โอเค Come up here. โอเค Please ว่าวิเศษ Gratulerer med
Gratulerer med dag.
โอเค start.
Det er
Gratulerer med
med dagen.
Gratulerer
Gratulerer med dagen.
Gratulerer med 3 år bryllupsdagen.
3 år.
Gratulerer
Gratulerer med den for oss.
med oss.
Mm. Mm. Åh,
โอเค
masse.
เย
Skal vi skjære?
้
Du må skjære.
Vi må
Du må skjære.
นะ Jeg vet, men vi look, men vi må
Ja. Mm.
โอเค Sammen sammen vi blue sammen.
Nei, vi kan skjære først.
Nei, vi må blue. โอเค
En, to, tre.
เย
For next 30, for the next
้ โอเค
30 år.
เดี๋ยวมากินเค้กด้วยกันนะคะทุกคน โอเค แชร์เลยยายแชร์เลย
Skjære. Du skjærer.
Vi skjærer sammen.
Mm.
Vi må ta bilde først.
Ja.
Hva er din jeg ja.
Mm. Og jeg gir til deg.
En, to, tre. โอ้
Mm. For next 30 år.
ก็งานฉลองวันครบรอบแต่งงานของเราสองคนนะคะ ก็รอบ3 ปีก็เนี่ยค่ะ ฉลองได้น้อยๆก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะอิ่มแล้วโอเคฮันเด
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
<laughs> Takk for i dag.
Takk for i dag.
<laughs> โอเค.